สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ ขวัญชัยอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์นะครับ สาขาพิมายนะครับ นครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ขวัญชัยจะพามาดูว่ารถ 6 ล้อดัมนะครับ สเปคที่ใช้กับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ กับสเปคที่ใช้ในงานบ่อดินนะครับ เป็น 6 ล้อเหมือนกัน เป็น 6 ล้อดัมเหมือนกันนะครับ แต่สเปคอะไรที่เขาใช้งานแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพื่อที่จะเลือกสเปครถเลือกรุ่นรถให้เหมาะกับการใช้งานที่สุดนะครับของทางลูกค้านะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าอะไรบ้างที่มีจุดที่เป็นจุดแตกต่างกันแล้วใช้งานต่างกันนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ จากทางท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว ISUZU นะครับ FRR นะครับ 210 แรงม้านะครับ 210 แรงม้าคันนี้นะครับ ต่อเป็นกระบะดัมหินทรายนะครับ ต่อเป็นกระบะดัมหินทราย เดี๋ยวผมซูมออกให้เห็น มุมกว้างของรถนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมให้ทายว่าสเปคนี้เนี่ย ใช้งานในหน้างานอะไรนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ คิดไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวขวัญชัยจะเฉลยเองนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถ ที่ใช้ในงานของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงบอกว่ารถคันนี้เป็นสเปคที่ใช้ในงานของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรถกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าถ้าในกรณีที่รถร้านวัสดุก่อสร้างกับรถบ่อดินเนี่ยอะไรบ้างที่หัวรถ 210 แรงม้าเนี่ยแตกต่างกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าหน้างานในการใช้งานของเรานะครับ ทั้ง2อย่างเนี่ยโอเคนะครับว่าอาจจะเป็นรถ6ล้อเหมือนกันนะครับรถ6ล้อดัมเหมือนกันนะครับ แต่จุดที่มีการแตกต่างกันนะครับ ก็คือลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาเป็นภาษาบ้านเราก็จะเป็นงานหลังถนนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ งานหลังถนนซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ไปบู๊อะไรมากมายนะครับสำหรับเจ้าตัว ISUZU FRR นะครับ ถ้าให้เหมาะกับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 แรงม้า เจ้าตัวเฟืองเร็วนะครับ ซึ่งเจ้าตัว 210 เนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ จะมีตัวเฟืองช้ากับตัวเฟืองเร็วนะครับ จุดที่เป็นจุดสังเกตนะครับ ถ้าเป็นตัวเฟืองเร็วนะครับ ถ้าเป็นตัวเฟืองเร็วนะครับ ตรงนี้จะไม่มีสติกเกอร์นะครับ แต่อันนี้เป็นสติกเกอร์ของขวัญชัยเองนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับสติกเกอร์ของ ISUZU นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ของเซลล์เองนะครับ ถ้าเป็นตัว 210 ที่เป็นเฟืองเร็วนะครับ จะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเฟืองช้านะครับ เขาจะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า Max Torque นะครับ คำว่า Max Torque คืออะไร Max Torque ก็คือ Torque เนี่ยมันถ้าแปลให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นคำว่าแรงบิดนะครับ ก็คือ ถ้าเอาง่ายๆเป็นภาษาบ้านเราก็เป็นรถเฟืองช้ากับรถเฟืองเร็วนั่นแหละครับ ซึ่งเจ้าตัวอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เจ้าตัว Max Torque นะครับจะเป็นรถ เฟืองช้านะครับ รถเฟืองช้าเนี่ยจะเหมาะกับหน้างานบ่อดินนะครับ เหมาะกับหน้างานบ่อดินนะครับ ตรงไหนคือเฟืองท้ายนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว 210 เฟืองช้าตัว Max Torque นะครับ ตรงนี้เนี่ยอัตราทดเขาจะจัดกว่านะครับ ซึ่งจะเหมาะกับงานบ่อดินนะครับ งานบ่อดินงานที่สมบุกสมบันนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ย เป็นงานวัสดุก่อสร้างใช่ไหมครับ งานวัสดุก่อสร้างร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ไม่ได้ไปลงหน้างาน ไม่ได้ไปลงบ่อดินอะไรมากนะครับ หน้างานหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานหลังถนนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งพองานหลังถนนใช่ไหมครับ เราก็ต้องการที่จะทำรอบในเรื่องของในการวิ่งนะครับ ให้ได้เที่ยวให้มากที่สุดนะครับ ถ้าในกรณีที่เราใช้ตัว Max Torque ใช่ไหมครับ มันจะเสียเปรียบตอนที่วิ่งหลังถนนนะครับ เพราะว่าอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยมันจะช้านะครับ จะสู้เจ้าตัวเฟืองเร็วไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคนะครับที่ใช้แตกต่างกันนะครับ ถ้าดูที่สเปคของหัวรถนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยมันเลือกได้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมาถามกับขวัญชัยแล้วน่ะทำไมขวัญชัยต้องมาถามด้วยว่าเอ้ยแล้วเอารถไปวิ่งงานแบบไหน แล้วทำไมต้องถามความยาวของเจ้าตัวกระบะท้ายด้วยนะครับ ความยาวของกระบะท้ายนะครับ เท่าที่เขาต่อกันนะ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 สเปคแหละครับสำหรับเจ้าตัว 210 นะครับ คือช่วงความยาวของแชสซีรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวสั้นที่เอามาต่อดัมนะครับ จะอยู่ที่4เมตร30นะครับ4เมตร30 และทีนี้เนี่ยการต่อกระบะนะครับ จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของทางลูกค้านะครับ ถ้าในกรณีที่รถคันนี้ใช่ไหมครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ ซึ่งร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยหลักๆเลยมันก็จะเป็นหินพวกทรายใช่ไหมครับ รวมไปถึง วัสดุก่อสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อก หรือแม้แต่เหล็กนะครับ ที่จะต้องเอาไปส่งให้กับทางลูกค้านะครับ ความยาวของกระบะนะครับ ความยาวของกระบะนะครับ ถ้าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ความยาวเนี่ยเต็มแชสซีเลย อย่างรถคันนี้นะครับ ต่อกระบะนะครับ ต่อกระบะ รวมฝาท้ายด้วยนะครับ จะอยู่ที่4เมตร30นะครับ คือต่อให้ยาวตามช่วงความยาวแชสซีเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรล่ะ ได้พื้นที่ในการบรรทุกด้วยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นรถดินเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เราต้องการกล่องที่มันสั้นใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องการกล่องที่มันสั้น เนื่องจากว่า ในกรณีที่เราไปวิ่งดินใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วการวิ่งดินเนี่ยเขาจะนับที่จำนวนตักใช่ไหมครับในจำนวนตักที่เท่ากันนะครับถ้าในกรณีที่กล่องยิ่งสั้นเนี่ยยิ่งได้เปรียบนะครับถามว่ามันได้เปรียบยังไงคือมันได้เปรียบในเรื่องของสภาพจิตใจของทางคนที่ซื้อดินนะครับถ้าในกรณีที่ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับต่อที่4เมตร30นะครับ ใส่5ตักนะครับ กับอีกคันหนึ่งนะครับต่อ3เมตร80นะครับรวมฝาท้ายนะครับใส่5ตักเหมือนกันนะครับปริมาณดินนะครับปริมาณดินที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับรถที่ต่อ3เมตร8เนี่ย เนื่องด้วยช่วงกระบะเนี่ยช่วงกล่องเนี่ยมันสั้นกว่านะครับมันทำให้ปริมาณดินเนี่ย มันเยอะนะครับมันดูเยอะในจริงๆแล้วเนี่ยมันเท่ากันนะครับแต่มันดูเยอะพอมันดูเยอะใช่ไหมครับคนที่ซื้อดินกับเราเนี่ยเขาก็จะชอบโอ้โห ทำไมเจ้านี้เนี่ยให้ดินเยอะจังเลยนะครับทั้งที่ดินเท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็น จะว่ายังไงดีล่ะมันเป็น ความรู้สึกทางใจนะเนาะมันเป็นความรู้สึกทางใจนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วอะไรล่ะคือคำว่ามาตรฐานอะไรล่ะคือคำว่า standard นะครับสำหรับการต่อกระบะนะครับ3เมตร80 4เมตรถ้วน4เมตร20 4เมตร30อะไรคือคำว่ามาตรฐานนะครับคำว่ามาตรฐานคือ ทุกช่วงความยาวนะครับทุกช่วงความยาวนะต้องบอกว่าทุกช่วงความยาวเลย คือมาตรฐานทั้งหมดนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราจะเอาไปใช้ในหน้างานลักษณะไหนมากกว่านะครับ อันนี้นะผมก็เดินวนรอบๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว210แรงม้าของเรานะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับสำหรับรถสเปคนี้นะครับตอนนี้ พี่ใหญ่มาแล้วนะครับ360นะครับโอ้โห ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิว360นะครับเดี๋ยวให้เขาผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะชนเรานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับรถ6ล้อและรถ10ล้อนะครับอยากที่จะได้ข้อมูลนะครับหรือว่าอยากจะสั่งจองนะครับรถบรรทุก ISUZU นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็สามารถที่จะติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ087นะครับ957 4721นะครับขวัญชัยยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ